มาเลยมาเลย
เตรียมแคบแคบนะแคบแล้วดันหนึ่งไปเลยไปบ้านเสีย
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวใช้งานนางหนักๆหน่อยเพราะว่าวันนี้นางอยู่วันสุดท้ายละ
แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะจ๊ะ
อุ้ยไม่ได้จะไปไหน ไกลเลย
ไป
พี่พิมพ์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
เออ นั่นแหละ
นางอยู่วันสุดท้ายแล้วเผื่อ
พรุ่งนี้พี่ก็ไม่ตื่นแล้ว
ว่า
มาหรือยังมาหรือยัง
พี่พิมพ์
นางยังบอกว่าเราได้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ตื่น ไป ไปไปเออไป
อุ้ย เจ็ดโลครึ่งครับ
สองหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
สองหนึ่งเก้าเก้าเอาไปสองหนึ่งห้าศูนย์ครับอ่า
สองหนึ่งห้าศูนย์เก่งมาก
เอ อ
เก่งที่สุดเลย
โอ้ย
พี่แนนครับ
ไลน์นี้มีแค่เราสองคนถูกไม่มีใครอยู่
บินเนี่ย
ถูก
พี่แนน
อืมอืมอืม
พี่แนนแคปแล้วกดหนึ่งครับ
พี่แนนแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
เฮ้ย ทำมันดีดิ
เอ ไอ รับไม่ได้ไปซะ
ฟอร์ด
มีเด็กนั่งอยู่
ก็เรื่องของเด็กแก
ฟอร์ดไม่ต้องอิจฉา
ซอสบอกว่า
ซ้อนไม่อิจฉาเพราะซ้อนยังไม่มีแฟน
อ้าว
มีไหมพูดไป
รู้ได้ไงไม่มี
ไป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 
ร้าน
นี่เอาไปเลย
ซอสพยักหน้ามี
เออไปไปเออไปไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ ไปไหน
มีคนบอกเอาไปทิ้ง
เฮ้ยลุงขอเม็ดนี่
แรงมากแม่แม่ที่ฉีดที่ฉีดยุงมีไหมที่ฉีดยุงมีไหม
มันเปรี้ยว ขอเปรี้ยวเปรี้ยว
แปดโลสองครับ
สองสี่เก้าสี่ค่ะ
สองสี่เก้าสี่เอาไปสองสี่ห้าศูนย์พอ
ตาก็ซื้อมาสองอันนี้จะซื้อมาเยอะ
เอาไปสองสี่ห้าศูนย์ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ๆเออรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
เออ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
เดี๋ยวฉีดก่อนยุงเยอะ ฟัน
คุ้มเลยคุ้มเลยโปรส่งท้าย
อ๋อเขียนรหัสทางนั้น
โปรส่งท้ายประกรณ์
ลายมือหมอวะ
มาแล้วสองเท่าไหร่นะครับ
สองสองสี่ห้าศูนย์
สองสี่ห้าศูนย์ครับเอาไปสองสี่ห้าศูนย์นะ
เฮ้ยขาจ่าเฮ้ยคุณตีพันได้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 
เฮ้ ยเฮ้ ยเอาดี
รับพิมพ์รับรับพิมพ์รับ
มาแล้ว
รับพิมพ์รับรับพิมพ์รับ
สองสี่ศูนย์สองสี่ห้าศูนย์ครับสองสี่ห้าศูนย์สองลูกเอาไปเลยครับผม
พวกหล่อนไม่เคยเห็นความพยายามของฉันนะฉันปั้นช่องปั้นอะไรกันทำของฉันชิบหายวายวอดกันหมด
สี่พันคนจะรับแบบไหนบอกมาจ้าสี่พันคน
อ๋
กว่าฉันจะได้แต่ละช่องมาเนี่ยฉันต้องหลอกล่อ
อ ฟอร์ดจะไปไหนคะเขาถามฟอร์ดจะไปไหนคะ
ไม่ต้องยุ่งซื้อทุเรียน
เออ
ไม่ให้อยู่แล้วค่ะ
เอาบอกก่อนเร็ว
ไปเลยแม่สองลูกนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ปกติเท่าไหร่
อ่ะ F F ก่อน สอง
จากเท่าไหร่
ปกติสองสี่เก้าสี่ค่ะ
สองสี่เก้าสี่เอาไปสองสี่ศูนย์ศูนย์ไปเลย้
โอ ย
สองสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นไปเลยแม่
เอาดี
เอาแค่นี้พอลดให้อีกห้าสิบเลย
โอ้ย
อ่า
ไปเอาไปแค่สองสี่ศูนย์ศูนย์สองลูกสวยๆพร้อมถึงหน้าบ้าน
โอ้ ยเอาดีคุ้ม
พร้อมถึงหน้าบ้านแม่รับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย
ไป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  รับพิมพ์รับมาเลยครับรับพิมพ์รับมาเลย
ไป ไปเลยแม่ไปสองสี่ศูนย์
อะไรนะ
คนดูห้าพันแล้วอ่ะ
ศูนย์ สองสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับไปเลยรับพิมพ์รับมาเลยไปไป
มาเร็วมาเร็ว ไปไปมาขอหน่อยครับขอหน่อยเร็ว
ได้ทุเรียนสองลูกช่ำๆไปเลย รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น
อ่ามามามา
ไปไปไปรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นสองสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ
สองสี่ศูนย์ศูนย์นะฮะสองสี่ศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
ไป หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีหมอนทองเนื้อหนึ่งเกรดพรีเมียมเนื้อดีแน่นอนรับประกันเนื้อให้มีบริการหลังการขายทุกคน
ใช่
แม่แม่ที่เพิ่งเข้ามารบกวนอย่างเดียวคือกดติดตามช่องให้หนูด้วยใครยังไม่ได้ตามช่องนี้
อืม
ห้าพัน คนกดติดตามช่องนี้ให้หน่อย
ครับ
กดติดตามช่องนี้ให้หน่อยสองลูกนี้เอาลงเดี๋ยวเอาลูกเล็กๆให้
อ่ะไปได้
แล้วเอาลูกเล็กๆแบบกำลังทานให้ไป
เอาลูกนี้ไปเอาลูกนี้นี่นี่ลูกเดียวลูกเดียวนี่
สองลูกแบบปอกง่ายผู้หญิงปอกได้ไม่ต้องง้อผู้ชายปอก
เอ้ย
ไปสี่กิโลสี่กิโลเจ็ด
สี่โลเจ็ดครับผม
หนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งสามแปดศูนย์หนึ่งสามแปดศูนย์
เอาไปเลยหนึ่งสามแปดศูนย์นะครับ
หนึ่งสามแปดศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
รับพิมพ์รับ
พี่มินครับ
โอ้
ใส่ชื่อเล่นใส่ชื่อ
ยคุณเมนคุณเมน
ใส่ชื่อเล่นมาเลย
อ่าถ้าทุเรียนหมดเดี๋ยวบอกนะครับว่าผมจะไปไหนเออต้องมาช่วยกัน
เอ อ
เอฟ ก่อนเดี๋ยวจะบอกอันนี้คือเป็นเรื่องจริงจังนะอยู่ที่ความเชื่อ
ไปไปไป แล้วบอกเขาไปนะว่าทุเรียนมีแค่ห้าหกเข่งบอกเขาไปเลย
ใช่ครับมีแค่ห้าหกเข่งครับ
วันนี้ของมีน้อยนะคะ
หมายถึงห้าสิบหกเข่งนะพี่นะนิดเดียว
ไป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 
เออ มาเร็วแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ
ไปไปแคบแล้วดันหนึ่งมาเลยค่ะคุณมีน
พี่มินแคปแล้วดันหนึ่งครับ
มาคุณมีนครับคุณมีน
โอเคโอเค
โอเค
ขอลูกเล็กๆเออไม่เกินห้าร้อยไม่มีแม่แต่ว่ามันเป็นทุเรียนคัดเกรดนะคะเดี๋ยว่
ใช
เดี๋ยวขอนิดนึง
สี่ไอสามโลเจ็ดครับ
สามโลเจ็ดค่ะแม่สามโลเจ็ดภูสวยๆห้าภูเลย
หนึ่งหนึ่งสามห้า
สะ
หนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
หนึ่งสามห้าไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอเคไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แม่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยเดี๋ยวทำงานไวให้โดนหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับ
ได้ครับ
เออ
มาเลย
เออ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 
อ่า
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น
เอ้
เออ
รับพิมพ์รับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ย อ่า
รับ ชื่อเล่นมาเลย
อ่า
รับพิมพ์รับชื่อเล่นมาเลย
อ่า
รับพิมพ์รับตามด้วยหนึ่งศูนย์นี่
พันแล้วอ่ะ
ลูกสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยห้าภูเต็มๆหนึ่งสองสามสี่ห้าภู
เออ เออ
นะคะไม่มีภูหลอก อะไร
เปล่ายัง
ไม่มีภูหลอกนะคะ
ไม่ได้อะไรเลย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลย
ใช่ มาเร็วพี่
คือเรา
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาเลยค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นพอจบ
เอาไปเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์ มาเร็วมา
เออ
ไป
เร็ว
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะ
ไปพิมพ์มาเลย
มา
พี่นะ
ถ้าใครสนใจนะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะคะใส่ชื่อเล่นมาด้วยเลย
คุ้มนะครับ
เขาถามว่าถ้ารักพิมพ์อะไรคะ
นี
อ้าว่
เออ
คิด
เหนื่อยวะ
มาเร็วมาเร็วทุกคนเร็ว
นี
อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณ
่
ลูกนี้ลูกนี้มาขอใคร
ค่ะ
สักคน
วิธีการ เอฟ คือรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจากนั้นแคปเดี๋ยวโยนรูปเข้าบ้านหลังคาเขียว
อ่า
โยนรูปเข้าบ้านหลังคาเขียวนะคะพารานี้พร้อมเดินทางเรียบร้อย
ถูกต้อง
ไม่มีบวกเพิ่มพร้อมเดินทางพารานี้เลยจบที่พารานี้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับรับพิมพ์รับปลายทางไม่มีมีแค่ต้นทางปลายทางไม่มี
ไป อ่า
ครับพี่พรครับ
หนึ่ง
โอเค
พี่พรมาแล้วไปเลย
เฮ้ยพี่พร
พี่พรมาแล้วไปเลยไปเลย
ยังครับยัง
พี่พรมายัง
ยังครับขึ้น
อ้าว
พี่พรค่ะแคปแล้วกดหนึ่งค่ะ
พี่พร
มาพี่พร
พี่พรไปเลยไปเลย พี่พรไปเลยพี่พรแคบแคบแล้วดันหนึ่งไปโยนรูปไปบ้านเขียว
ครับผม
แคบและโยนรูปเข้าบ้านเขียวเลยแอดมินรออยู่ไปเลยไปเลย
อ่ามาเลย
ทุเรียนอร่อยค่ะเพิ่งปอกวันนี้คุ้มมากเนื้อสวยขอบคุณค่ะที่การันตีให้ร้านเรา
ถูกต้อง
เราขายหมอนทองเนื้อหนึ่งพรีเมียมจันทบุรีนะคะของมีปัญหาทักเคมได้
อ่า
คุยหลังบ้านได้แอดมินพร้อมดูแลเอาไปไปพี่พรไปเลยคนอื่นรออยู่
อ่าไป
ไปพี่บูมไปถูกทางไหม
คนแรกอะบอส
พี่บูมไปหรือยังพี่บูมไปหรือยังเนี่ยเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะมันอย่างนี้ไง
เออ สองโลครึ่งครับ
สองโลครึ่งสองโลครึ่ง
เจ็ดเก้าเก้าค่ะ
อะไรนะ
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้าค่ะ
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเอาไปเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้โห
เจ็ดเก้าเก้าเอาไปเจ็ดศูนย์ศูนย์เลยไป
เอาดี
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น
พี่นิ่มครับ พี่นิ่ม
พี่นิ่มครับพี่นิ่ม
พี่นิ่มโอเคพี่นิ่มเตรียมแคปของงานไวนะอย่างงานช้าของงานไว
โอ้โห ไปของานไวนะครับของานไว
พี่นิ่มไปเลยพี่นิ่มไป
พี่นุ่มพี่นิ่ม
นะ
เลย
แคปไวหน่อยนะครับพี่นิ่มแคปแล้วกดหนึ่งครับพี่
โอ้โห
แคปและดันหนึ่งมาเลย
พี่นิ่ม พี่นิ่มแคป
เร็วให้น้องหน่อยนะ
แล้วดันหนึ่งมาเลยครับพี่นิ่ม
แคปและดันหนึ่งให้น้องหน่อยนะพี่นะ
แคปแล้วดันหนึ่งมาเลยครับแคปแล้วดันหนึ่งมาเลยเร็ว
แคปและดันหนึ่งมาเลยแคปและดันหนึ่งมาเลย
มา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 เร็ววันนี้มี
มาเลยมาเลยมาเลยได้โอเคไปต่อ
มีเซอร์ไพรส์ครับ มา
ไปต่อหนึ่งลูกหนึ่งสองสามสี่ภู
เออ มามาเร็ว
สี่ภูเอาไปเลยในลูกนี้น้ำหนักสามกิโลสาม
สามโลสาม
หนึ่งศูนย์สองสามค่ะ
หนึ่งศูนย์สองสามเอาไปเก้าเก้าเก้า
โอ้เอาไปเก้าเก้าเก้าครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
เก้าเก้าเก้ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเก้าเก้าเก้าแม่ไปเลยใครยังไม่ได้ตามช่องนี้ตามติดตามด้วย
อืม
พี่พักครับ
โอ้ยพี่พักพี่พักพี่มาเร็ว
พี่พักไปเลย
พี่พักเตรียมเอ่อแคปแล้วดันหนึ่งมาเลยครับพี่พักมา
อ่าแคปแล้วดันหนึ่งครับ
เลอออกมาจะเป็นกลิ่นอันนี้ละ
<laughs> พี่กดติดตามกันด้วยนะ
กลิ่นหมึกเค็มละ
ฮะ
พี่พักพี่พักแคปแล้วแคปแล้วกดหนึ่งครับพี่แพ็คไอยพี่พัก
พอเลอออกมาจะเป็นกลิ่น
พี่พักครับพี่พักมาเร็ว
แน่นอนไปไปไป พี่พักแคบแคบแคบและโยนบ้านเขียวแคบโยนบ้านเขียวเลย
ครับ อ่ามาเร็วพี่พักเร็ว
พี่พักโยนบ้านเขียวเลยไปไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยพี่พักไปบ้านเขียวใครแคบแคบแคบเข้าบ้านเขียวเท่านั้นห้าภูสวยๆ
โอเคไป โอ้โห มาเร็ว สามกิโลเจ็ดครับ
สามโลเจ็ดสามโลเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามห้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามห้าเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น
มาเร็วมาเร็ว
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
พี่ต่อยครับ
พี่ต่อยไปเลยพี่ต่อย
พี่ต่อยโอ้โหคุณต่อยคุณต่อยมาเร็ว
ไปไปไปพี่ต่อยเตรียม
ไปไปไปมา
เตรียมแคบเลยแม่เลย
พี่ต่อยพี่ต่อยแคปกดหนึ่งมาเลยแคปดันหนึ่งมาเลย
แคบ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 เลยพี่ต่อยเร็ว
พี่ต่อยแคปดันหนึ่งมาเลยพี่ต่อย
ลูกสวยๆทุเรียนมีห้าเข่ง
ใช่ครับใช่เร็ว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 ไปเลยไปเลยมามา
ไปเลยไปเลย พี่ต่อยแคบและโยนลูกไปบ้านเขียวเลยนะเข้าบ้านหลังคาสีเขียวได้เลยนะจ๊ะพี่ต่อยจ๋าขอบคุณค่ะ
ครับ มาพี่ต่อยเร็วอ่าพี่ต่อยมาโอเค
พี่ต่อยโอเคต่อไปเลยแม่ของานไวนิดนึงนะ
ไป ไปของงานไวอ่ามา
ไป
สามกิโลเจ็ดครับ
สามกิโลเจ็ดสามโลเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามห้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามห้าครับ
มีคนบอกว่าสั่งสองลูกสั่งสองลูกช้ำหนึ่งลูกทักบอกส่งเคมไวมากทุเรียนอร่อยแม่ติดใจ
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไปไปไปเท่าไหร่นะ
หนึ่งหนึ่งสามห้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามห้า
หนึ่งหนึ่งสามห้าเอาพาราเดิมเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้โห มามารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยแม่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
พี
ศูนย์
ศูนย์
่ พี่เจลพี่แจวครับพี่แจว
อ่าพี่แจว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 เตรียมแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ
พี่แจวพี่แจวมาเลยไมค์อยู่ไหนติดไมค์เลยแล้วเสียงจะแหบจะแห้งแล้ว
ไม่ครับ
พี่แจวพี่แจวมาเร็ว
ไปเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ขายต่อไม่ได้นะ
ขอ
อ่
คะไมค์อยู่ไหน
ลูก
า
เอามาเลย
ขอลูกใหญ่ๆสี่ห้าโลค่ะ
เอาไม้ใช่ไหมวัด
โอ้ได้เลยได้เลย
ลูกใหญ่ๆได้เลยได้เลย
พี่แจวมาเร็วพี่แจวพี่แจวแซะกดหนึ่งมา
พี่แจวแคปแล้วกดหนึ่งครับพี่แจว
แจวมาแจวจ้ำจึก
เลย น้ำนี่โอเคไป
โอเคครับ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกเชิญแจวเออแจว
โอ้ย นึกถึงคนแจวเออ
มาเลยสามกิโลหก
สามโลหกครับ
สามโลหกสามโลหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดเอาไป
หนึ่งศูนย์เท่าไหร่เอาไปหนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์
ทำไมมันแดง
ศูนย์ห้าศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ห้า
กดไปโดนอะไรไม่รู้
โซนโซนนี้ก็
ศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยมาแล้ว
อะไรก็ไม่ทันอะไรเลย
ตกใจหมด
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อ
เอ อ
หลบก่อน
เล่นมาเลย
อะไร
เหมือนเป็น
มาม
อันนี้
มวยนะ
า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
เออเป็นมวยนะอย่าไปทะเลาะนะ
ภาระที่แจ้งคือรวมค่าเดินทางแล้วนะ
ใจหายหมด
ใช่
จ๊ะ
ซิก้าซอยสุสาน
รวมค่าเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับมา
ต่อจากเสือคิมซอยสุสานแล้ว
เ
ผมซิก้าไอ
รู้จักเออ
ออ
เสือก้าน่าสงสารปะ
รับพี่เจสพี่เจสพี่เจสใช่ไหม
เสือก้าซอยสุสาน
พี่เจสใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ก้า
ใช่ไหมใช่ไหม
มีไหม อ๋อยังไม่เห็นใครขึ้นเลยเหรอ
เอามาค่ะ
มีไหม
มามาอย่างแม่
เจสเหรอเจส ฮัลโหลฮัลโหล มารับรับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับเอาไปเลยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะแม่นะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลย
อ่ามาเร็วมาเร็ว
ไปไปขอคนไม่เล่นนะ
เออ
มีไหมคะมีไหมคะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นลูกนี้สวยๆเลยลูกนี้สวยๆเลยไปไปไป
มาอุ้ยคุณอุ๋ย
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเอาค่ะพี่อุ๋ยเอา
ดีดีดี
พี่อุ๋ยเอาพี่อุ๋ยมาเลย
มาเร็วมาเร็วพี่อุ๋ยเร็ว
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเตรียมแคบค่ะแคบแล้วโยนเข้าบ้านเขียวนะพี่อุ๋ยนะ
มาเลยพี่อุ๋ยนะพี่อุ๋ยนะ
พี่อุ๋ยแคบแล้วโยนบ้านเขียวได้เลย
โอเคพี่อุ๋ยมาเร็วพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่อุ๋ย สะดุดแล้วครับ
เสียงโอเคไหม
test test ฮัลโหล พี่อุ๋ยแซะแล้ว ก็ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่ มาแล้วมาแล้วมันตอนแรกตอนแรกโอเคโอเคมันตอนแรกค่ะแม่ตอนนี้โอเคแล้วโอเค
โอเคมา ดีเลยนิดหนึ่ง อ่าโอเคไป
ไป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 
มามามาเร็ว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 เอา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 ไปไป
ไปไปไป ชอบของยาวไหม
โอ้ยยาวอันนี้ยาว
ชอบของยาวไหม
ชอบชอบ เอา
ชอบของยาวมาลูกนี้ สามกิโล
แปด
แปด
หนึ่งหนึ่งหกสามค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งหนึ่งหกสามครับ
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหนึ่งหกสามมาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอ้โหหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์คนมารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับมา
ไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
ใช่
อ่ะถอดออกไม่ต้องไม่ต้องพิการมาเลยมาเลยเสียงสดไม่เป็นไร
โอเค
ไปไปไปเสียงสดไป
แล้วค่ะมีคนรับแล้ว
อ่ะมาพี่ต่อยพี่ต่อย
พี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อย
พี่ต่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต่อยมา
พี่ต่อยมาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดไมค์เดี๋ยวถอดไมค์ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอดไมค์
อ่ะอ่ะพี่ต่อยมาเร็วมาเร็ว โอเคโอเคถอดไมค์มาพี่ต่อยแซะกดหนึ่งมาเลยพี่ต่อยแคปกดหนึ่งดันหนึ่งมาเลย
ถอดไมค์ พี่ต่อยโดดกดหนึ่งนะคะพี่ต่อยดันหนึ่งนะ
มาเลยครับมาเลยมาเลยพี่ต่อยแซกกดหนึ่งมาเลยครับพี่ต่อยนะ
ไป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 เสียงสดดีกว่า
มายังมายังพี่ต่อย
มาแล้วครับ
โอเคไปแล้วครับพี่ต่อยไปอ่าไปไปหนึ่งลูกสวยๆงานไวงานไว
ไปต่อเลยอ่าหนึ่งลูกสวยๆห้าภูนะแม่นะ
อ่าสามกิโลแปดครับ
สามโลแปดสามโลแปด
หนึ่งหนึ่งหกสามค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งหนึ่งหกสามครับ
หนึ่งหนึ่งหกสาม
หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งหนึ่งหกสามเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
เอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์โหหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะแม่
my god มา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 รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะ
มามาเร็วมาเร็ว
ไปไปไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะใครรับพิมพ์
รับพิมพ์